เฮ้ย ใกล้อยู่ใกล้อยู่
ใส่กอให้เรียบร้อย
ใส่กอให้เรียบร้อย
มันแย่งกูอะ
ไป
ไป
ยกมาแย่งอะไร
ยกมาแย่งอะไร
เฮ้ยเห็นป่ะ
เฮ้ยเห็นป่ะ
ศัตรู
เฮ้ยโอ๊ย ไปด้วยกันได้เลย ฟองมายิงกันได้ บนหลังคาบ้านผมลูกซอง แล้วพี่ผมก็มีอ่ะเจ้าลูกพี่ คนช่วยพี่ชาย
ใส่กรอบแป๊บนึงใส่กรอบแป๊บนึง
แกกำลังโดนชาร์จ
มันขึ้นไหมมีมันขึ้นไหม
มีมันขึ้นไหม
โอ้กลายเป็นกู กลายเป็นกู
อยู่ไหนอ่ะ
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว เอ้ยมีตัวโดดมา
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เอ้ย
ร้องอุ้ยนี่โดนยิงแน่นอน
เออนี่เออนี่
อุ้ยอุ้ย
เรียบร้อยพี่
เออ
thank you
thank you
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยโดน sniper
โดน sniper ตัวนี้ตัวนี้
อย่าตายอ่ะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
สวย
สวย
ไม่คุ้มกันไม่มีใคร
เหี้ยแล้ว
คุ้มกันเลยวะ
คุ้มกันมันเลยวะ
เหี้ยแล้วโดนระเบิด
สามวิ
สามวิ
กระทืบแม่งเลยตีเนี่ยมันเคี้ยว
ได้ระเบิดเร็วยังวะ
ได้ระเบิดเร็วยังวะ
เปิดกล่องก็ได้แล้ว
เงินแสนกว่า
เฮ้ยมีคน drop
เฮ้ยมีคน drop
จบไหมจบไหม
จบไหม
ฮะมันจบไหม
จบไหม
เอานี่ไงคนนึงเอานี่ไง ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรมันบั๊กเหรอวะ
โอ้มาดิ
เฮ้ยเลือกช่วยก่อนดิโอ้โห
ขอโทษขอโทษพี่ชาย กำลังยินน่ะ
สติลูกสติ
สติลูกสติ
กำลังอินมันยิงพี่ไง
นี่แหละ
พี่เอกผมก็กดให้
พลทหารเขาจับปืนมันเสียงปืนมันก็จะแบบเครียดเครียด
มีคนโดดมีคนโดด
มีคนโดดมีคนโดด
ตีเดิมเลยเอามันให้
ตีเดิมเลยเอามันให้วิบ
ไม่วิบไม่ไปไหนหรอก
ไม่วิบไม่ไปไหนหรอก
อยู่ไหนวะ เจอแล้วกูเจอแล้ว
ใครโดดอีก
ใครโดดอีก
มันอยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
อืมก่อแตกพี่เอกซ้ำเลย
วิ่งหนีแล้ววิ่งหนี
ลงไปข้างล่าง มันลงไปข้างล่าง มันลงจากอาคารแล้วก็
ลังลงข้างล่าง
พี่เอกหลังเข้าพี่เอก
ใครเนี่ย
พี่เอกหลังเข้า
ไปยัง
เอลมีเอลมี
กำลังช่วยกำลังช่วย
กำลังช่วยกำลังช่วย
พี่พี่พี่กัดเฮ้ยใครเป็นใครเป็นราชา
เยดโดที่หนึ่ง
เราเนี่ย
เฮ้ยเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้าย
เคลื่อนย้าย
เคลื่อนย้าย
ขึ้นรถ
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 หาที่ฝากตังค์
หาที่ฝากตังค์
mark หน่อย mark ที่ฝากตังค์หน่อย
ที่ฝากตังค์หน่อย
เกาะไม่มี
ไปเลยไปเลย
เปียไหม
เฮียไม่
ขึ้นมาออกมาขึ้น
ขึ้นมาขึ้น
ไป
โดนโดน
ใครก็ได้ mark ที่ mark หน่อย mark หน่อย
mark หน่อย mark หน่อย
ดูไงวะ
ตอน mark นี่ไม่ได้ขับหรอ mark ไม่ขับ
กูก็ mark ไม่เป็น mark ไม่เป็น
เออเป็นรูปหมูจะเป็นรูปหมู
หมูเป็นรูปหมู
โอ้โห
โอ้โห
นี่นี่ไปไปไปหน้า
หน้า
มีตีนแน่นอนไม่ต้องห่วง
รถรถช้าจะมาบอก
เออทำไมรถมันช้าจังวะ ไปวิ่งเข้าหาตีน
อันดับสองแล้วว่ะ
อันดับสองแล้วว่ะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวเราไปล่าอันดับ อันดับหนึ่ง โอเคป่ะ
เห็นป่ะ
เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ยนี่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 มาเก็บอันนึง นี่อีกนี่อีกหลายอันเลย ชุบชุบมาเก็บชุบมีสองอันตรงเนี้ย
ใส่เกาะกันด้วยนะ
มีสองอันมีมีสองอันมีสองอัน
อีก
ฝากตังก่อนมันมาแล้วไปฝากตังก่อนไปฝากตังก่อน
ไปฝากกันฝากกันฝากกัน
สเปนเซอร์ใส่เกาะด้วยนะ
สเปนเซอร์ใส่ก่อนด้วยนะ
ไม่มีเลย
ห้าอันทิ้งไงวะปอม
น่าสงสาร
น่าสงสาร
ปอมรอรอกูทิ้งให้
โอ้
เนี่ยตรงเนี้ยน่ากลัวเห็นปะ
ไม่ต้องแล้วมีแล้วมีแล้ว
โอ้ยได้รถหุ้มเกาะเว้ย
ในรถพุ่มเกาะอ้วน
ปอมตรงเนี้ยไอ้ปอมมึงอยู่ไหน
มันมีแล้ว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 
ไอ้
ไม่ฟังเลย
เดี๋ยวกูจะแบ่งให้ไง
มา
เฮ้ยได้รถทุ่มเกาะมีรถทุ่มเกาะ ไปลุย
ใครเหลือแปดพันวะไม่ยอมฝาก
ขึ้นครบยัง
ขึ้นครบยัง
ยัง
ยัง
กำลังวิ่งอยู่ ไป
โอ้มันช้าตลอดเลยว่ะ
ช้าตลอดเลยว่ะ
ไปแล้วทหารออกจากฐาน
ไปแล้วทหารออกจากฐาน
มุ่งหน้าสู่สงครามใหญ่เลยนะ
มุ่งหน้าสู่สงครามใหญ่เลยนะ
เออ
ต้องตามแบบนั้นอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มันมันค่อยๆหนีเราไปวะพี่
ก็เหมือนมัน
เข้ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เออ
เข้ามาทำอะไรตรงนี้
เออดิ
เออดิ
สะพานอยู่นู่นนี่เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เอาอย่างเงี้ย
ยิงมัน ยิงเฟนเซอร์เกือบตาย
เป็นเสื้อเกือบตาย
เฮ้ย
ใครดาวอ่ะใครดาวอ่ะ
เอ้ย
แม่งเข้ามาทางทางตัน
ไป sniper
หลัง
อุ้ยเฮีย
sniper
ไป sniper sniper
อุ้ยเฮีย
มึงเลิกขับรถเลยนะ
โอ้มันอยู่บนหลังคาแม่งมองไม่เห็น
โอ้มันอยู่บนหลังคาไม่มองไม่เห็น
ในเนี่ยสิบสาม เอ้ยไม่ใช่สาวเลยนะ
ไอ้ได้ได้ได้ที่เดิมได้อยู่ที่เดิมได้อยู่
โอเคโอเค
แบ็คฮอกดาวอ่ะ
โอเคโอเค
ดาวอ่ะครับพี่จัด
ฮะ
เขาขับรถหลงเข้าไปในหมู่บ้านแล้วโดนโดนยิงกับแบ็คฮอกดาวอ่ะ
เออ เออ พี่นึกว่าพี่เป็นพี่โดม
พี่ครับพี่เป็นพี่โด
เป็นเปอร์พ่อลูกเรียก ปืนพ่อลูกอ่อน
อ่าลูกเรียก
ฮะ
ไปไป บอกพ่ออยู่ในสนามรบอยู่บอกไป
สนามรบอยู่ออกไป
เออ
เออ
เอาไง
เอาไง
แถวนี้มีราชาป่ะ
อ่ะกาแฟมีไหม
กาแฟมีไหม
เฮ้ย
เป็นไงล่ะมึงเจอซัมบงซากุระ
อะไรวะ
อะไร
เล่นเกมเดียวกันวะเนี่ย
เล่นเกมเดียวกันวะเนี่ย
<laughs> แต่ตอนผมก็จิตจะเตโช
อุ้ย มันมี sniper อะ
มันมี sniper อะ
Help me
เออ
Help me เท็ดดี้
เออแป๊บนึงพี่
เท็ดดี้มีคนลงเท็ดดี้มีคนลงเห็นปะ
ตรงไหน
ข้างหลังข้างหลัง
ไม่เห็น
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้โห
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 ผมแม่งไปโดนเป็นนัดเดียวอ่ะปืนยิงไม่ออก
โอ้โหกูกำไข่ตายแม่งเลย
ไข่ตายแม่งเลย
บอกขนาดนี้
โอ้โห
นี่ถ้าไปเล่นแทนได้เล่นได้ให้แล้วเนี่ย
เล่นได้ให้แล้วเนี่ย
ไม้ผมไปโดนอะไรไม่รู้มันยิงนัดเดียวเอง
มันก็คงปืนนั่นแหละ
ปืนนั่นแหละ
สเปนเตอร์เขาสไนรัวๆเลย
โอ้มึงยิงก็ไม่โดนอีก
ก็ไม่โดนอีก
มันอยู่สองตัวติดกันด้วยนะเมื่อกี้กูเห็น
เออ
ไอ้ห่าเอ้ย สงสัยลูกอยู่บนตักยิงไม่ถนัด
ยิงไม่ถนัด
พูดยังก็เห็นภาพ
หรือลูกยิงเนี่ยหรือลูกเล่นเนี่ย
ลูกเล่น
ไอ้ป๊อมมันอยู่นี่ป๊อมอยู่นี่ยิงมันดิ กัดหลังกัดหลังป๊อม
โอ้โห บอกช้าว่ะ
เชื่อแม่งไม่ตายเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
กล้องหลังกล้องหลัง
กล้องหลัง
กล้องหลังหลังพี่เอกอะ
กูกู
โอ้ย
มันยิงพี่ด้วยนะเมื่อกี้
อุ้ยเหี้ย โอ้โห กล้องไอ้ตรงจุดเดิมเลย
ใช่พี่ผมก็โดนเหมือนกัน เบื่อวิชาติว่ะ โดนมีดป่าด้วย
พี่ พี่ไปยิงราชาให้
ไปยิงราชาให้
ผมพี่เอกกดไปเจ็ดแล้วอะ เกลียดเลยพี่ชันแบบไม่ทำไม่ได้ช้า
นั่นน่ะราชา
นั่นน่ะราชา
แม่ง ป่วนที่เป่ง
หมายถึงศัตรูเหรอ
หมายถึงศัตรูเหรอ
ลูกกูเนี่ย
จากไหนวะป้อม
เปิด ยู เอ วี ให้
เปิด ยู เอ วี ให้
โอ้โหเหี้ยมันก่อแตก
Enemies dropping into the A O.
โอ้โห ร้อยนัดมึงต้องยิงมันตายมากอะไรจัด
ยังยิงไม่ครบร้อยเลย
ไม่ครบร้อยเลย
ขวาพี่ชันขวา
ไม่เอ้ย
ไม่เงย
นี่ถ้าใช้กระสุนสามสิบนัดเท่ากันนี่
แซม
คิวเดสไม่ขึ้นนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮลมีช่วยด้วย
เฮลมีช่วยด้วย
ไหนวะ
โดนล้อมเหรอ
โดดล้อม
เดี๋ยวรอบ
เฮลมี
เฮลวี
โอ้ลงแบบนั้น
โอ้ลงแบบนั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ย้ายตำแหน่งย้ายตำแหน่ง
ย้ายตำแหน่งย้ายตำแหน่ง
แต่กูเป็นพี่ดอมอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่กูเป็นพี่ดอมอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เราอยู่ในดงอะไรเนี่ย
อุ้ยตกใจหมดเลยไอ้สเปนเซอร์
อุ้ยตกใจหมดเลยไอ้สเปนเซอร์
มีชุดเกราะไหม
มีมี
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเฮ้ยพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
เอาเหรอ
เอาละ
นี่ไง
นี่ไง
จริงๆมันได้ฉันเก็บหมด
เฮ้ยราชาราชาราชา
ไปลุยช่วยกล้อง
ช่วยกล้อง
โอ้เจอลูกซองอย่างเงี้ย โอ้
อันนี้อันนี้
โหแล้วซองรัวด้วย ระวังนะในบ้านนะมี ลูกซองแต่ว่าไม่เก่งนะ
อุ้ยเฮีย
ทำไมกูรัวไม่รัวเท่ามันวะลูกซอง
ปืนไม่โคตรขี้โกงอ่ะ
มันว่าลูกซอง
ของมันตุ้ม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 
เอามาตุ้ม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 
ปืนมันรัวพี่
ของพี่ตุ้ม ของพี่ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้ม
ทีมเราก็มีลูกซองนะพี่ผม
นั่นไง
นั่นไง
เห็นแต่ว่าตายเหมือนกัน
ใช่มันยิงไปสิบนัดอะพี่ยิงได้สองนัดอะ
ใช่ มันยิงไปสิบนัดอะพี่ยิงได้สองนัดอะ
รัวชิบหาย
รัวชิบหาย
เฮ้ยปอมโดนว่ะเมื่อกี้
เฮ้ย ปอมโดนเมื่อกี้
มันอยู่ใกล้ๆมึงนะปอม
อยู่ใกล้ๆมึงนะปอม
ถึงก็ใจเย็นๆไอ้เหี้ยกูก็หล่นเหมือนกัน
โอเคโอเคได้ได้ได้ โอเคโอเค มาช่วยแล้ว
มาช่วยแล้ว
ตรงผมราชาอยู่ตรงผมพี่ดูศพผมไว้
อ๋อแสดงว่าฆ่ามันไม่ได้เนี่ย
อ๋อแสดงว่าฆ่ามันไม่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่กระเป๋าตังค์แม่งเต็มเลยสองคนอ่ะ
กระสุนไม่มีว่ะ
โอ้ยเหี้ยกระโดดลงมาให้มันยิงกันครับยิงกันครับ
เฮ้ยกล่องเงินข้างหน้า ไอ้ไอ้พี่ชัดกล่องเงินพี่
อุ้ย มันแม่นกว่าว่ะ แม่งเลย
แม่งนะ
ต่อให้เก็บกล่องเงินแล้ววิ่งหนี
กระสุนหมดเว้ยกระสุนหมดเว้ย
ไม่ได้หรอกกล้องทำแบบนั้นมันเสียศักดิ์ศรีเว้ย
ไม่ได้หรอกกล้องทำแบบนั้นมันเสียศักดิ์ศรีเว้ย
แล้วเป็นไงพี่
ก็เดี๋ยวรอเกิดใหม่ไง
เดี๋ยวรอเกิดใหม่
อุ้ยโดนแล้ว
พร้อมกระสุนหมด โอ้โห
เอาปืนพกไปยิงแม่งเลย
เอาปืนพกไปยิงแม่งเลย
เฮ้ย
ลงเป็นโดนลงเป็นโดน
เราไม่มี ยู เอ วีบ้างหรือวะ
เราไม่มียู เอ วี บ้างหรือว่า
ไม่ตายไม่ตายทำยังไงก็ไม่ตาย
โอ้โห
ว่าลูกซองมันเกินไปแล้วนะ
เออ
ไหนดีพี่เฉิดดีพี่เฉิด
ยังไงล่ะบวกเลยครับบวกเลยครับ
ลุยลุย
ในบ้าน
ในบ้าน
เอาแล้ว
เอาแล้ว
บวกเลย โอ้สไนอีกแล้ว
มันมีมันมีตัวเสือก
เออว่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้พี่เอกหลังหลังพี่หลังพี่
พี่เอกจะลอยไปไหนเนี่ย
เออกูรู้แล้ว กูกระโดดหนีมาไง
อ๋อเหรอ
มากระโดดร่มลงมาทีหลัง
ตาย
โอ้โหเอาแล้วยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
ยิงกันแล้วยิงกันแล้วยิงกันแล้ว
เอาเอียวิบเอียวิบ
อ้าว
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยทางถึงถึงถึง
เฮ้ยทางถึงถึงถึง
โอ้เมื่อกี้ตังอยู่ต่อหน้าเลยอ่ะ
ไป
สบาย
ฉัดเดินตายซะก่อน ฝั่งเงินแล้วฉัน
ฝากกันแล้วเหรอเราก็ไปยิงมันให้เงินมันร่วง
ฝากกันแล้วเราก็ไปยิงมันให้เงินมันร่วง
ตายจัดเลยอ่ะ อยู่บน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 ตึกโดดแล้วโดดแล้ว
ต้องข้างหลัง
โอ้โหไม่เล่นแล้วมันลูกซองอีกแล้วอย่าเข้าไปนะพี่
ชัดชัดเลยชัด
ชาร์จอยู่เนี่ย
แอบอยู่หลังประตู
ระวัง sniper ปลอม
ระวัง sniper ปลอม
หุ้ย จากไหนวะ
จากไหนวะ
โอ้โหในบ้านอีกตัวหนึ่ง
โอ้ในบ้านอีกตัวนึง
โอ้
อยู่ในบ้านไว้ก่อนเพื่อน
ดูไอ
อยู่ในบ้านไว้ก่อนเพื่อน
อุ้ยเหี้ย
สวยมีคนยิงแล้ว
สวยมีคนยิงแล้ว
ตาย
ใช่เองปะ
ใช่เองปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยแม่ง
จะมารวมเป็น
จะมารวมเป็น
วอเดียวหมดแล้วเนี่ย
วอเดียวหมดแล้วเนี่ย
ทุกคนมารวมตรงนี้ตรงนี้
Enemy marked.
แต่มันอยู่คนนะ
โอ้แม่งลูกซองไฟ
โอ้แม่ง
เนี่ยโดนอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
เบื่อลูกซองไฟปะ
เบื่อลูกซองไฟปะ
ยิงกูไม่ยั้งเลย
ยิงกูไม่ยั้งเลย
โอ้โหเกาะส้มไม่ใช่ยิงไม่โดนไม่เข้าเลย
โอ้ย
สองตัวนะพี่เอก
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ไม่นะ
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 โหดยอมว่ะพี่ปืนเนี้ยยอมจริง
ไม่ใช่ ใช่ไม่เลยกล้องอ่ะไม่เลย
ไม่นะ
วิบอีกแล้ว
วิบเถอะกูศพกูกระเด็นเหมือนแทงพี่เอกตายเมื่อกี้
เฮ้ยมี
เฮ้ย
มีคนกด
มีคนกด
โอ้โหปืนมันโกงเหลือเกิน
เราเราก็เอาปืนได้
เรา เราก็เอาปืนได้
มันขี่รถหนีไปแล้ว
ไหนวะไม่เห็นมีใครมาฝากเลย
แต่เราไม่เห็นมีใครมาฝากเลย
นี่ไงเจอละ
นี่ไงเจอละ
เจ็ดเราเก่งแล้วล่ะแม่งโหด
ตาย
Hostile located.
ตาย
ดาว
ดาว
No more headaches.
โอ้โหโอ้โห
อ้าว ซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่
ซอยคอยแน่ห้าสิแตก
ซอยคอยแน่ห้าสิแตก
ตายแล้วกล้องโดนยิงกล้องกล้อง
ยิง
เมฟเมฟเมฟ
แล้วแล้ว
มึงไป มึงไปเมฟอะไรอยู่บนเอ ที่ โดโดขนาดนั้น
จะเล่นจะเล่นสระน้ำซะหน่อย แม่งเลยล่อให้ ใส่ชุดไม่เฟี้ยว
เฮ้ย มีคนช่วยกันอยู่ตรงนี้คนช่วยกันอยู่ตรงนี้ แต่เราจะไปช่วยนะ
แต่เราจะไปช่วยนะ
แต่มีคนอยู่ข้างบน
แต่มีคนอยู่ข้างบน
มันกำลังจะไปเอาพี่ผู้พัน
มันกำลังจะไปเอาพี่
มาร์คไม่โดนเว้ยโดนแล้ว
มาไม่โดนเว้ยโดนแล้ว
อยู่ข้างบนหัวพี่ใช่ไหม
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
ยิงกันเองแล้วนะยิงกันเองแล้วนะ
พี่จะขึ้นไปเอามันไงวะ
ส่องไฟใส่กันแล้ว
เข้าตัวทุกนัด
มีบอลลูนเก็บเงินเก็บเงิน
อุ้ย
ไม่อยู่บ้านนี้
อยู่บ้านหลังนี้แหละ
เข้าไปเลยเออเพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยกระเป๋าเงินเด้อ
นี่อยู่ชั้นสองนี่อยู่ชั้นสอง
อุ้ยเฮีย กูตายเลย
มันมีหน้าที่แค่รอเราสองคนวิ่งไปหามัน
ไม่ดาวเว้ย
ไม่ดาวเว้ย
ฉันเมื่อไหร่พี่จะฆ่ามันได้เนี่ย
มึงใช้ปืนอะไร
เฮ้ย จอยผมเป็นอะไรวะ
เป็นอะไรวะ
ยิงปุ๊บแม่ง
ยิงปุ๊บแม่ง
ตีตียิงปุ๊บแม่งทุบ
ตีตียิงปุ๊บแม่งทุบ
ยิงปุ๊บแม่งทุบ
พี่เอก
เอ้ย
ไอพี่เอกวันนั้นอยู่ไหมฝนตกหลังคารั่วพี่ มันโดนปืนกระทุกหลังคา
เหี้ย อุ้ย
ลงเลยเทดดี้ลงเลยเท็ดดี้
ลงจุดไม่ดี
คนเทียบเลยลูกพี่ เอาเลยพี่ชัดหน้าพี่ก็มีคนโอ้เอ้ยเสือกบินตก
I don't feel well.
โอ้ยสเปนเซอร์มาแย่งเก็บเงินอ๋อ
มาในบ้านมีนะ
มันในบ้านมีนะ
เกาะแตกหมดแล้วกู
เกาะแตกหมดแล้วกู
ฝากกันป่ะ
ฝากกันป่ะ
เฮ้ยบนหลังคาพี่ชาย
ไม่เห็นละมองไม่เห็น
ละมองไม่เห็นละ
ไม่มีเกาะเลยวะ
ไม่มีเกาะเลยวะ
เอ้าโอ้โห
โอ้โห
พี่เอก
อะไรอ่ะ
พี่เอก
บนหลังคาพี่หลังคาที่อยู่อ่ะเฮ้ย เจอวิ่งตามลงมาพี่มันตามหลังผมมา
มันมารวมอะไรตรงนี้วะ
ไม่มีเกาะเลยไม่มีเกาะบ้าง
ปืนเฮียนี่มันยิงไม่โดน
มีมีมีผมมี
sniper
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
Enemy attack helo in the airspace. Take it down and secure that cash.
เฮ้ยอยู่หน้าพี่ชาย โอ้โห แล้วเงินผมเก็บมาเพียบ
ไม่มีเกาะหรอ
ไม่มีเกาะเลยเกาะเลย
ผมไม่โดดลงมาแล้ว ไว้ก่อนไว้ก่อน
เฮ้ยปืนอะไรอะสเปนเซอร์
ปืนอะไรอะสเปนเซอร์ ไม่รู้
นี่ ล่วงกันหมดเลยนะ
แต่เกิดที่เดิมได้อยู่
ไปเข้าห้องก่อนไปจะ
เอาเหี้ย
เอามันพี่ชายสวยพี่สวยพี่ชายตามมันพี่ตามมัน เงินเงินพี่เงินพี่ชายตอนนั้นเงินเพียบเลย
โอ้โหนี่ไง
นี่ไง
โดดลงมาจึกเลย
มาจึกเลย
เป็นไงพี่
ปิ๊บเลย
ปิ๊บเลย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
แล้วตัวผู้พันเราก็เป็นแบบสีชมพูชมพูเหมือนสีแดงด้วยนะ
แล้วตัวผู้พันเราก็เป็นแบบสีชมพูชมพูเหมือนสีแดงด้วยนะ
เรียกแขกเขาเรียกเรียกแขก
นึกว่าพวกเขาดิ
นึกว่าพวกเขาดิ
แล้วดึง ชุดเรียกแขกเว้ย กล่องมันแตกกล่องมันแตก
มีคนโดดมามีคนโดดมา
มีคนโดดมามีคนโดดมา
เกาะผมก็ไม่มี
เกาะผมก็ไม่มี
ตัวพี่เอกลายเดียวกับปืนมันเลยอ่ะ
เอาเก็บหน่อย
อุ้ยเฮีย
โหแม่งโคตรไวเลยเว้ย
ผมแม่งโคตรไวเลยเว้ย
อุ้ย อือหืออยู่ข้างนอก
อยู่ไหนอ่ะ
อือหือ
โอ้โห ไม่ได้
โคตรนัว
เก้าวิ
เก้าวิ
แม่งเอ้ยไม่ทันได้ลงเลย
เออไม่ทันได้ลงเลย
เออ
โอ้กำลังมันเลย
วิ่ง
โอ้กำลังมันเลย
ได้ที่หนึ่งละ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
จอมีแค่ตัวเดียวกล้อง
แค่ตัวเดียวกล้อง
เอาเหรอเอาเหรอ ไปนอนแล้วพี่เจอกัน
เออ
แต่วันนี้ต้อง
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เที่ยวนะพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกัน
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
โหเสียเงินไป